วัยรุ่นเขาคุยกัน
อันนี้ถอยหลัง
ประกันรถหมดยัง
อ้าวไปไม่ได้ เอ้ย ขับรถเป็นแล้วเหรอ
ไปละดื้อมาก เออเอาเออ ดื้อไปหมด เออเอา เออ นี่ห้องเก็บของก่อเสร็จแล้ว อันนี้ห้องเก็บของค่ะ ห้องเก็บของ ก่อเสร็จแล้ว ห้องเก็บของใหญ่มากนี่ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่เก็บของ โคตรใหญ่อันนี้ที่ที่เพิ่ม ที่ทำให้เขาก่อเพิ่มอันนี้อยู่นอกงบนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะโดนส่วนต่างเท่าไหร่ นี่ อันนี้เฉพาะตรงนี้เป็นห้องเก็บของเป็นห้องนอนยังได้เลยเนี่ย ตรงนี้เป็นห้องนอนยังได้เลยค่ะเนี่ยแต่ว่าทำเป็นห้องเก็บของนะคะ เนี่ยแล้วก็มีหน้าต่าง ทุกทุกห้องของดิฉันจะไม่อับแสงนะคะจะต้องมีช่องลม ให้ลมเข้าหน้าต่างเข้าตรงนี้เราก็ กลางวันเราก็เปิดได้นี่เดินออกไปก็ เนี่ยตรงมุมหน้าต่างตรงนี้ก็จะเห็นต้นไม้สองต้นนี้พอดีช่างออกแบบได้สวยมาก นี่เราก็จะเห็น ต้นไม้สองต้นพอดี นี่เห็นไหม นี่ ก่อเร็วนะเนี่ยวันนั้นน่ะวันนั้นยังทำอยู่เลย ก่อเร็วมากเขาก่อเร็วมาก อืมก่อเสร็จแล้ว ก่อเสร็จแล้ว เรียบร้อย สำหรับเอาไว้เก็บของชุดเสื้อผ้าลังเสื้อผ้าเราอะไรเราทุกอย่างจะต้องเก็บไว้ในนี้ นี่จะได้ดูแบบไม่รก ช่างฝีมือดีก่ออิฐได้งามขอบคุณค่ะตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะบริเวณนี้เป็นห้องครัว ต้องจ้างแม่บ้านต้องมีอยู่แล้วค่ะแม่บ้านต้องมี ต้องมีแม่บ้าน หนึ่งท่าน ต้องมีอยู่แล้วแม่บ้านไม่มีไม่ได้หรอกบ้านเรามันใหญ่ ไปไหนแล้วล่ะขับรถไปไหนแล้วล่ะ ปกรณ์ อ๋อนู่นอยู่นู่น เออ เดี๋ยวถ่ายคลิปหน่อยขับรถไปแล้วเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์แป๊บนึง เธอไปเอาทุเรียนทอดมาเซ ปกรณ์ ไปเอาทุเรียนทอดมาบอกกันตาทุเรียนทอดมาหน่อย ทำเป็นมาส่งทุเรียนทอดหน่อย เดี๋ยวไปขาย บอกให้มันเดี๋ยวให้บอกให้แม็กขับไปเอามา โอ้ยแต่ละคน หกไร่ค่ะสองที่ประมาณหกไร่ เออต้องฉีดละ
เบรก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 
รับรองทีมงานคุณภาพ
นี่ไปเอา ทุเรียนทอด มาสองถุงถุงใหญ่อะที่เขาแพ็คไว้อะ
ใหญ่อย่างเดียวแม่
เออเดี๋ยวให้ฟอร์ดทำคอนเทนต์หน่อย นี่เขาย้ายเต็นท์มาตรงนี้ทุกคน เขาย้ายเต็นท์มาตรงนี้
น้ำอะไรวะเนี่ย
อะไร ทิ้งไปหมดเอาน้ำเก่าทิ้งไปหมด ต้องฉีดหน่อยไม่งั้นใบมันไม่ทันขึ้น กินใบหมด
โอ้ยน้ำหมักก็เค็ง
ลงไปสิบล้าน แนะนำผู้รับเหมาดีๆเก่งๆหน่อยค่ะแม่เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะมันมีมันมีโซเชียลผู้รับเหมาเขาก็เราก็ดูผู้รับเหมาที่เขาแบบหนึ่งก่อนหาผู้รับเหมาหาใกล้บ้านก่อน หาที่อยู่ใกล้ที่เราแบบสามารถติดต่อเขาได้มีที่ตั้งบริษัทเขาได้ชัดเจนแล้วก็ ลองดูผลงานที่สำคัญเลยไปดูผลงานเขาแล้วก็ดูสักสองบริษัทเปรียบเทียบกันราคาหรือว่า ราคาต่ออะไรอะ ตารางเมตรแล้วเท่าไหร่เขารับเท่าไหร่แต่นี้มันมีนะหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นแปดอ่ะก็ดูไปแล้วก็ดูงบประมาณเราให้วัสดุเกรดไหนบ้างวัสดุที่เขาให้เราที่เขาทำให้เราดูผลงานที่เขาสร้างมาเขาสร้างไปแล้วกี่หลังบ้างแล้วก็ลูกค้าคอมเพลนว่ายังไงเดี๋ยวนี้มันปกปิดไม่ค่อยได้หรอกถ้ามันลงผลงานลงอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ชื่อบริษัทรับสร้างบ้านไปมันก็จะมีแบบลูกค้าที่เขาเคยสร้างบ้านกับบริษัทนั้นๆน่ะเขาก็จะมาแบบ อะไรนะเขาก็จะมาแบบรีวิว ผลงานว่าเออดีไม่ดีผิดหวังไม่ผิดหวังอะไรก็ว่ากันไปใดๆก็มีเยอะ นะคะแล้วก็ทำไปแล้วก็สร้างบ้านก็นอกจากดีลกับบริษัทแล้วคุณก็ต้องหาพวกแบบ คนกลางอะ่ะ คนพวกตรวจงานน่ะคนตรวจงานคนอะไรก็ต้องมีนะพวกโฟร์แมนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมี เนี่ยก็ต้องมีแบบ เนี่ยเห็นปะเขาก็ต้องมีขึ้นให้เห็นว่าใช้อะไรอะไรอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เขาก็จะแบบแต่ของดิฉันเขาก็แบบทำให้แบบ เพราะดิฉันรีวิวทุกวันไงเขาก็จะต้องแบบ เนี่ย ใช้สายไฟของอะไรใช้เหล็กใช้โครงสร้าง ระบบกันปลวกเอยคอนกรีตนู่นนี่นั่น ช่างไปไหนหมดช่างไม่ได้เข้างานค่ะฝนตกเพราะว่าเขารอฉาบแล้วงานงานทั้งหมดน่าจะเสร็จหมดแล้ว งานต่อไปก็คือฉาบอีกประมาณ สามสี่ วันช่างจะเข้าฉาบแล้วค่ะเนี่ยเขาย้ายเต็นท์มาตรงนี้ละเห็นไหมปูนเนี่ย เขาเอาปูนมาไว้ตรงหน้าตรงนี้ละ ไปฉีดเลย ฉีดทั้งสองต้นเลยนะฉีดไปเลยฉีดกันไว้
ชิมหมดเลยพี่
เออสองต้นเนี้ยที่เราเคยฉีดประจำกับต้นชมพู่เนี่ยข้างบน ของดิฉันทำกับวันลบอาร์คิเทคค่ะ นี่ดูปูนที่จะฉาบ <laughs> ดูดูดูเด็กน้อยเล่น นี่ฉาบดูปูนดิ นี่ปูนที่จะฉาบปูนฉาบ เตรียมละเตรียมปูนฉาบละ เรียบร้อย เอามาไว้หน้าบ้านตรงนี้ที่จริงเป็นหน้าบ้านนะคะ แต่ตอนนี้มีเต็นท์แบบวางอยู่ ไม่ติดฝนงานคงไปได้เยอะกว่านี้ใช่ค่ะมีฝนด้วยอะไรด้วยแต่งานภายนอกมันเสร็จหมดแล้ว มันเสร็จหมดแล้วค่ะงานภายในสามารถทำได้เลยก่อเกิดอะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับฝนแต่ว่างานก่อมันเสร็จหมดแล้วไงมันเสร็จหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่งานฉาบละ ฉาบเสร็จปุ๊บแล้วก็ ติดหลังคาครัวข้างหลังนู่นนี่นั่นอะไรอ่ะมองอะไร ฮะ
มองไม่ได้หรอก
มองมาทำไมบนหลังคาทำไม ขับรถเป็นแล้วเหรอ <laughs> เหนื่อย เมื่อกี้กินอะไรวะ
อะไรนะ อะไรนะ มาพี่พี่
ใช่เหมือนมีไปไหน
มีรถเล่นไง
เออระวังดีๆ
เดี๋ยวเอาทุเรียนมาเดี๋ยวเอามาให้
ก็ก็ไอ้แม็กไปเอาแล้วนี่
โอเค
งานฉาบค่ะทุกคนลองงานฉาบ ไหนอะเอออ้าวฉีด ให้ตาฉีดก่อน ฉีดไล่แมลง สรุปมีกรรไกรไหมหรือไม่มี
ไม่เห็นอ่ะ
ฮะ
ยังไม่เห็น จำได้ว่ากรรไกรอะอยู่นี่แหละเพราะว่าเอามานี่ไม่ได้เอากลับ
ไม่ใช่แต่อันนั้นมันจะพังแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่มันสนิมมันกินหมดแล้ว
นั่นแหละอันสนิมนั่นแหละ
ไปดูแบบบ้านคุณแพรรี่สวยมากๆขอบคุณค่ะ ดิฉันออกแบบเองนะดิฉันหา reference ให้เขา ดิฉันหา reference ให้พี่ที่เป็นสถาปนิก ที่เขาออกแบบแล้วก็ไปนั่งออกแบบด้วยกันเลยว่าเราเราต้องการพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ อะไรยังไงบ้าง ต้องการให้บ้านเราเป็นแบบไหน การใช้งานการอยู่อะไรแบบไหนเนี่ยบอกเขาหมดทุกอย่างเลย แล้วเขาก็ ออกแบบให้เราเดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึงนะคะทุกคน แป๊บนึง เนี่ยตรงใบมันน่ะมันกินเห็นไหมน่ะที่ใบมันเป็นอันนั้นน่ะ
ฉ่ำไง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ทันโตอ่ะ เอาเอาโทรเอาโทรศัพท์มาให้ก่อนได้ไหม ในถุงนั้นน่ะในถุงนั้นน่ะ ไอโฟนน่ะ ไม่ค่ะมันกินใบ ไม่ใช่เอาไว้เอามาทำไมเอาไว้ที่ฟอร์ดสิ ที่ที่ฟอร์ดเดี๋ยวจะถ่ายคอนเทนต์
ลงกุหลาบ
อ่ะ
ไปขี่มานะ
ไปขี่มาตรงนู้นเอาใส่ในนี้เธอเธอนั่งข้างบน เธอนั่งข้างบนแล้วเอาอันเนี้ยใส่อันนี้มันใส่ในนี้ได้เออมันจะได้ดูแบบเออที่เก็บของ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
แล้วเธอก็แบบ ขี่นะแล้วเขาจะจะแกล้งวีนไงขี่รถแรงรถแม่อะไรเงี้ย
เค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 
มันจะพังนู่นนี่นั่นแล้วบอกว่า อ่ะอย่าเพิ่งวีนเอานี้มาให้
อ๋อโอเค
กินอันนี้จะได้ไม่วีน
ได้ได้
ทุกคนเดี๋ยวขอถ่ายคอนเทนต์แป๊บหนึ่ง <laughs> อ่ะดูไอ้แม็กอ่าขึงไอ้นี่ก่อนตีแบตไปก่อนนะคะ เออไอ้แม็กมึง อ่ะดี เดี๋ยวกูเลี้ยงหมูกระทะกินหมูกระทะเป็นเพื่อนฟอร์ด
เย้
กินไหม
กิน
แต่เขาไม่กินนะเดี๋ยวเขานั่งดู
เนี่ยแล้วแม่แดงก็ถามมาถึงอ้วน
วันนี้นะ
แต่ถ้าแม่แดงอยู่บอกเลยนะมาถึงอ้วนนะ
มาแม็ก แม็กแม็ก แกตกใจแรงแท้
เดี๋ยวเราวนมาทางนี้นะนะทางนี้อย่างเงี้ยนะ วนให้มันไปทางนี้เด้อ
แรงไหม
แรง ทำเหมือนแว้นมาเลยอะ
เออ เก็บของอยู่กับทางเพื่อนหน่อย
เอามา
ตอนเลี้ยง
ฝั่งนู้นนะเข้าฝั่งนู้นเลยนะ
แป๊บนึงรถมา
เอ้ยมัวมัวใช้ได้กันนี่หวะ
มาเลย มาแล้วมาแล้วอ่ะ แล้วก็ได้อ่ะไปทีนึงแล้ว แม่จะพัง
เอาถูกได้แค่นี้เหรอ นี่คือล็อกแล้วใช่ปะ
โอ๊ย เอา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  รอมันยกล้อยก ขี่มันดีดี มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์จะไปบิดเลยทำไม
โดน โดน
ไหนตีวงให้ดูอีกรอบสิ
โดน
เออเออเออ
เออ
เดี๋ยว
ยกข้างด้วยเว้ย
อีบ้า
เฮ้ย
ทำไมต้องขับเร็วขนาดนั้นล่ะ
ดู ฟอร์ดเล่นหนักกว่าเราอีกนะ
เอาอะไรมาให้
เออ
ไหน โอ้โหแล้วนั่งเอาตูดทับเลยนะ
ไอเราอย่ามาชนกำแพง
คงจะอูมามิน่าดูอ้าวนี่มันทุเรียนทอดแพรรี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
สองถุงลดสองร้อย
ธรรมชาติธรรมชาติมาก
ก่อนสายครีเอเตอร์
อ่าเขาไม่ยอมบอกเขาชอบเนี่ยอะไร
เฮ้ย
คือไลฟ์สดอยู่ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับ
ยึดยึดช่องยึดช่องเลยยึดช่องเลย
สวัสดีครับ เมื่อกี้อุตส่าห์ไปฉีด แมลงมา
อ่ายึดช่องยึดช่อง
มันอยู่ช่องเหรอตอนนี้อันนี้ตอนนี้ไลฟ์เป็นของเรา
ยึดช่อง ไลฟ์อยู่เออไลฟ์แล้ว
ไลฟ์เป็นของเราไลฟ์เป็นของ เรา
เออ
ไลฟ์เป็นของเรา นะ content creator สองท่านนะครับ ทุกคนครับ ดูไว้ดูไว้ฮะแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปในเพจด้วยครับ
อ่า แฮชแท็กอะไรแฮชแท็กเปิดการมองเห็น ฉีดยาเลยเนี่ยป่ะ
พอแล้วเหนื่อยแล้วไม่ฉีดแล้ว